ม้วนครีมฮอร์นยังไงให้สวย ทำไส้ชาไทยยังไงให้หอมมัน ดูคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เมนูนี้นุ่นชอบมากๆ เนื้อขนมปังนุ่มๆ กัดลงไปเป็นรสชาไทย หอมชาเข้มข้น หวานอร่อยกำลังดี ทำตามง่ายๆ ได้กำไรแน่นอนค่ะ ก่อนจะไปดูสูตรกัน นุ่นฝากกด subscribe ช่อง Falcon for Professional และกดกระดิ่งกิ้งๆตรงนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆค่ะ ไปเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับงบน้อยรายได้ปังกับเชฟนุ่นค่ะ ครั้งนี้มาพบกับเมนูครีมฮอร์นชาไทย ขนมปังนุ่มๆ สอดไส้ครีมชาไทยนมสดหอมมันสุดๆค่ะ มาพร้อมกับเทคนิคการม้วนและการทำไส้ครีมให้หอมอร่อยกันค่ะ มาทำขั้นตอนแรกกันค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มทำจากไส้ชาไทยก่อนนะคะ ซึ่งตัวไส้นี้นะคะ เราจะเน้นความเข้มข้นหอมมันค่ะ เพื่อชูรสชาติให้ครีมฮอร์นของเราอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เริ่มจากผสมไข่แดงค่ะ ตามด้วย ข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ และแป้งเค้กค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วเราจะตามด้วยนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ และน้ำชาไทยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันค่ะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ แล้วคนจนส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่ะจะพักให้เย็นสนิทค่ะ แล้วเราไปทำตัวขนมปังกันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของแป้งกันค่ะ เราจะผสมนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ ไข่ไก่ และน้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะพักส่วนนี้ไว้ค่ะ แล้วเราไปผสมของแห้งกันค่ะ เราจะใส่แป้งขนมปังนะคะลงไป ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็ยีสต์นะคะ แล้วเราจะผสมทั้ง3อย่างนี้ค่ะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อของแห้งเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่ของเหลวที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วเราก็จะนวดนะคะ จนหมดผงแป้งค่ะ พอหมดผงแป้งนะคะ เราจะใส่เนยนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ และเราจะนวดนะคะจนตัวโดของเราขึ้นฟิล์มเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดนะคะจนโดของเราเนี่ยเนียนแล้วก็ขึ้นฟิล์มแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คกันนะคะ ลองขึงดูได้เลยนะคะ ค่อยๆดึงค่อยๆยืดนะคะ ก็จะสามารถขึงได้เป็นฟิล์มบางๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาขึ้นรูปกันค่ะ เราจะแบ่งแป้งนะคะก้อนละประมาณ 40 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะคลึงนะคะ คลึงแป้งให้กลมนะคะ แล้วเราก็จะคลึงให้เป็นเส้นยาวๆ ใช้2มือนะคะ คลึงค่อยๆออกมาข้างๆแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นเส้น พอเราได้ความยาวแล้วนะคะ เราก็จะนำมาขึ้นกับพิมพ์นะคะ ซึ่งพิมพ์วันนี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ทรงโคนแบบนี้นะคะ ทาด้วยเนยขาวนะคะ กันติดไว้นะคะ แล้วเราก็จะนำมาพันนะคะ เวลาพันเราอย่าพันชิดตรงปลายนะคะ เวลาตัวขนมปังเราขึ้นฟูค่ะ มันจะเลยออกมาข้างนอกนะคะ ให้เว้นเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พันไปเลยค่ะ ให้ติดกันไปเลยนะคะ พอถึงตรงปลายนะคะ เก็บงานนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำไปพักนะคะ ประมาณ 45-60 นาทีค่ะ หรือจนกว่าจะขึ้น2เท่าเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราพักแป้งจนขึ้น2เท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะนำไปเข้าอบนะคะที่ 170 องศาค่ะ ไฟบนล่างนะคะ ประมาณ 15-18 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะอบออกมาสุกแล้วนะคะ พอร้อนๆเนี่ยเราจะทาตัวเนยนะคะ ไปที่ขนมปังของเราเลยนะคะ เนยจะได้ละลายนะคะ เคลือบกับตัวขนมปังของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราเย็นแล้ว ไส้ของเราก็เย็นแล้วค่ะ นำมาบีบใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็บีบเข้าไปเลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ครีมฮอร์นไส้ชาไทยน่าทานมาก ครีมฮอร์นชาไทยของเราก็พร้อมขายแล้วค่ะ เนื้อนุ่มหอมมันชาไทยและนมสดมากๆเลยค่ะ ทริคสำหรับนำไปทำขายนะคะ สามารถใส่กล่องแนวยาวแบบนี้ที่มีฝาปิดนะคะ ก็จะช่วยให้เมนูนี้เนี่ยดูสะอาดน่าทานค่ะ สามารถทำส่ง Delivery หรือว่าฝากร้านเบเกอรี่ทั่วไปได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อนมข้นจืดตานกเหยี่ยว Falcon ไปทำเมนูครีมฮอร์นชาไทยอร่อยๆนะคะ สามารถแอดไลน์ @FalconClub ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ เตรียมพบกับตอนต่อไปว่าเป็นเมนูอะไร ใช้งบประมาณสุดประหยัดเท่าไหร่ อย่าลืมกดปุ่มติดตามข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นกเหยี่ยว Falcon กันได้เลยค่ะ